หลังจากที่นะครับ ขอเวลาพี่น้องไปหาหอยมา ประมาณชั่วโมงนึงนะครับก็ได้มาจำนวนหนึ่งนะครับนี่ครับ
อ่ะหลังจากที่ไปหาหอยมาประมาณชั่วโมงนิดๆครับได้มาประมาณสามสิบกว่าตาได้ครับโอ้เล่นหน่อเนื้อครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะบ้านอยู่ติดเล่แต่ไม่เคยฮะ วันนี้ไอ้ว่าเขามาทำคลิปกันเลยต้องมาหาหอยลาว
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
มาอุปกรณ์กันมัวมัน เดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะ ตายเยอะๆครับหอยตายเยอะๆว่ากินร้อยไม้เนาะกินรสๆไอ้นี่ผมล้างน้ำน้ำเอาไปเลี้ยงนึ่งน้ำเนาะเพราะว่าถ้าไม่ได้ล้างมันเข้ม โอ้มันมันเค็มนัดเนาะตอนเดกินตอนเดว่าเราโชว์เด็กเดียวนี่เราเรากินแล้วมันเค็มก็เลยขออนุญาตล้างน้ำเอานึ่งน้ำเนาะนี่คือล้างน้ำเอาเหรียญเนาะนึ่งน้ำ เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยให้ ไอเลตาโอ้ยเนาะอันนี้ไปไปเดินหากันเนาะเนี่ย ตามใจไงว่าตอนเดียวว่าตอนโชว์เด็กเดียวเนาะพอตอนโชว์เด็กเดียวคือเราให้เลวิธีการโชว์ว่าเออโอ้ยมันอยู่ประมาณนี้เป็นแบบนี้เนาะ
มาพี่น้องมาแซ่บๆมาชิมน้ำกันครับว่าหอย ตีตีบรสชาติเป็นยังไงครับ น้ำจิ้มพร้อมครับหอยพร้อมครับขออนุญาตใส่มือเลยครับพี่น้อง เอากินแบบเป็นช็อตเลยนี่ครับ
อ่า โอเคครับนี่ครับ สามตานะครับลองกินครับเลยเนาะ
เป็นไง เป็นไง
แซ่บแซ่บ น้ำจิ้มแซ่บครับ แต่โอ้ยยังเค็มเลยครับยังมีความเค็มเลยแต่ได้พอรับได้มันเค็มไม่สุดมัน
มานี่พี่น้องครับ เห็ดแบบเป็นช็อตครับนี่ รสชาติหวานครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยสุดยอดครับพี่น้องแซ่บ
โอเคสามตาครับสามตาโอเค กระซัวกับกระซัวกับโอ้ ลืมคำของตัวเองไปเลยกระซัวกับ อืม
อืม
โอ้ รสชาติมันจะติดเค็มนั้นเหมือนเดิมยังติดเค็มอยู่ตะคิดแต่ว่าด้วยน้ำจิ้มแต่มีรสชาติเซฟมันพาให้กินร้อยไปตะคิด พากินร้อยพากินร้อย ครับ
เออ
มาครับนี่
อ่า
หอยตีตีบ กับบรรยากาศนะครับ ทะเลฝั่งอันดามันนะครับ ที่เกาะตันหยงนะครับอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับวันนี้นะครับ มาพี่น้องแซ่บๆครับ อย่าไปเขินครับ อืม
อ่าครับข้าวข้าวไม่เก๋ๆเลย อ่าครับรอบนี้ก็เต็มทีครับอ่าประมาณสิบตาได้ครับสิบตาเก๋ใส่ไปเลยครับ น้ำจิ้มกับแซ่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 บ น้ำจิ้มใช้มากๆนิดครับน้ำจิ้ม อ่าโรยด้วยผักชีครับ เอาครับ
อืม เป็นยังไง
อืม โอ้เซฟเซฟเซฟครับ กินน้อยครับกินน้อยถ้ามากินสดก็คือว่า เราสามารถเอามาเป็น เกมนั่งกินริมเลได้ครับโอ้รสรสรสชาติมันก็ดีแต่พอล้างน้ำเปล่าเหลวความเค็มมันหายไปมากเลยอ่ะมันติดความเค็มแค่นิดเดียวก็ถือว่า มันกินเลยมันไม่เลี่ยนครับแต่ว่าถ้าสมมติเราไม่ล้างน้ำเปล่านี่เรากินเลยมันเลี่ยนมาครับพอรู้สึกเค็มขึ้นไปบนหัวเลยอ่ะ
อ่ะโอเคนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนนะครับ นะครับมื้อนี้ได้มา สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการมาหาหาหอยกับบรรยากาศทะเลนะครับหาหอยหอยตีถีบสดๆเลยครับ ริมเลเลยนะครับมื้อนี้อยู่นะครับหาดตันหยงนะครับอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับมากับพร้อมกับ
เจ้า
ทาง
เจ้าชายราไวครับ ส่วนถ้า อ่า เคยอยากลงก็ลงไปห้าในตลาดเลยครับเอามากินทำน้ำจิ้มในนี้ก็เยอะน้ำจิ้มเลยอ่ะ
ซีฟู้ด
อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ดน้ำปลาร้า สูตรได้ทีมเซิง
ได้ อ๋อสูตรได้ทีมเรื่องครับ ก่อนได้จากล่าคว้าทุกคนที่เข้ามาเลยก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพจไอ้ทีมเชิงตั้งไว้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปหน้ามีบันบือก็ เดี๋ยวฝากติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนไปครับ
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับรอติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ